จุ๊ดอกจอกครับมีทั้งขาวทั้งดำเด้อพี่น้องครับแต่ละตัวบ่คือกันครับพี่น้องอันนี้บ่ได้ขูดครับสดๆเลยพี่น้องเนี่ยบุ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 ยครับพี่น้องเป็นถุงครับดอกจอกมาเด้อพี่น้องครับ อ่ะมื้อนี้ครับสิซีมของดำก่อนครับนี่ รวมยังไงครับ สวัสดีครับมิสเตอร์แดนแฟนที่คุณหอดสู้ขุดสุคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ๋ยจุ๊ผักจ้า
มาครับพี่น้องมาเนี่ยจุ๊ดอกจอกครับมีทั้งขาวทั้งดำเด้อพี่น้องครับแต่ละตัวบ่คือกันครับพี่น้องอันนี้บ่ได้ขูดครับสดๆเลยพี่น้องเนี่ย
มาโจมขึ้นให้พี่น้องครับเบิ่ง
มาพี่น้องครับแท้ บุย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 ครับพี่น้องเป็นถุงครับดอกจอกมาเด้อพี่น้องครับ อ่ะมื้อนี้ครับสิซีมของดำก่อนครับนี่ จดโอ้โห ร่มกระแห้งพี่น้องขอโทษขออภัยจักหน่อยครับเนี่ย
หมดแตงไอ้ปุ๋ย
เสียงรบกวนยังไงได้อพี่น้องร่มแห้งเข้าหน้าหนาวครับ
ขอฟังคุยสิ
ตื่มตามตื่มตามอยู่ว่าได้อยู่ดีดอกหลังค่า พวกน่ะโอ้โหพี่น้องเอ้ย
สาดก็
สาดกับวี่เวิบวี่เวิบอยู่ กินไปน้ำซอยไปน้ำครับพี่น้อง
หมดแตงไอ้ปุ๋ยแซ่บอยู่
กินหมดแตงถ่าซ้ำซอยแล้ว พี่น้องเอามากครับ เกสู้เหมือนเช่นเคยครับพี่น้อง
หมดแตงไอ้ปุ๋ยมา
แล้วมีเต้าหัวไม่มีไหเลย
มันจะยังหัวแต่
อิ่มหมักแกงก้อนซะละ
มือไหม
ล่ม
อัน
บัวบะลงไป
ข้าวหนังเกี่ยวเขาออกแล้วเด้อพี่น้อง
เกี่ยวหมู่บ้านครับพี่น้องคือว่าพอได้กินในท่านอยู่ที่
แดด แดดมึงเนี่ย
โอ้ยของล่มพี่น้องล่มมานอทางคุณ
ลมหนาวแล้ว
เมื่อคืนเบาอ่อนถนอมครับน้องวันกินแลนเบาเบาขาดสองเทีย
ว่าวขาด อยู่นี่น้องมันชินนำหาแต่ก็ขึ้นบ่เห็น ว่าสิบ่ไปโรงเรียนเด้ว่าสิมานำหาบ่
อืมไม่ได้ยุติน้องสลาคุณ
<laughs> มันลมแห้งจ้ะ
อินฟ้าครับ
ยังมันมืดจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น อ่า อินฟ้าก็มีครับผักกับผักกาดแซ่ยอดมะละครับบักมิกตูมฝรั่ง มามาพี่น้องมา
เป็นกินของดำก่อนอันนี้ของขาวไปก่อน
แซ่บๆกันครับพี่น้องนี่ผักกาดแซ่
มันยำได้บ่ไรเฟย
ได้
ดอกจอกเด้อจ้ะนี่
ดอกจอก
รังผึ้ง
ห้างเพิงบ่
ไปก่อนเจ้า
ส่วนห้างพี่
กรุบกรุบ กรุบดีอยู่
ยำง่ายครับพี่น้อง สดเลย
ลูกโดด
รวมยังไงครับ อื้อหือ
น่าจะคือเกิดมาคือ โอ้
งานมาละร่มทางไรกับ ไฟไฟเขามาเลยพี่น้อง
ยัง
เหี่ยว
แล้วต้นนี้เด้
มา
มันก็เด็ดว่าหันเด้ โอ้ลูกโดดทำไม
อื้อหือ ชิมของขาวนั่นพี่น้อง เรื่องตัวจะบ่คือกันเด้อครับ ตัวกะขาวตัวกะดำ
ลวกเลยพี่น้องว่าได้กินสดได้จ้ะ
สะดุ้งเขาง่าย
สะดุ้ง
อันนี้บ่ได้อัน ถูบ่ได้หยังแต่พี่น้องมันมาสีนี้เองครับแต่ละตัวเนี่ยบ่คือกัน นะ
กุ๊บกุ๊บ
วันซ่อนล่มครับเสียงรบกวนจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมพี่น้องบ่บาหรอก ธรรมชาติ
โบบะลงไป
ตอนใหญ่ขึ้นมา
ลมแห้งเนาะ สดเลยครับ
ว่าเที่ยวเขาปังกับเพื่อนไปข้างข้างข้าง
อืม
ด้วยลูกโดด ว่าน้องมันสินขึ้นดีดี เนาะ สีนี่คือหยาบอ่ะ สีนี่ก็ มันแค่หน้าตึง
อื้อหือ
ไม่เอียง แก้วกับขมดีจ้ะ เพียเด้ อืม
เอาน้ำตามปลาแล้วไปนอกพี่น้องเลย ตรงนี้นาเกี่ยวเขาครับ
แล่นไล่หนูพร้อม
อื้อ ไปไหมบ่ยอมพี่น้อง อื้อหือ
บักหลายมันดีใจ บ่อึดหม้องกินบัดนี้ ปล่อยเพิ่นย่างกินเลย
หอมกันนะพี่น้อง
คัก
อื้อหือ หน่อมาลาผมริวเข้ากันเลยเว้ย รังผึ้งสิ
แม่น อันนี้สู่หมอ
อื้อหือ
ใหญ่โพด บีบก่อน บ่ให้มันจวดโพด เอาหน่อยซื่อๆ พลังงานก็หยับ พลังงานก็พลอยเนาะว่าบ่
บ้านบ่คือกัน ว้า
คือเอาลงพร้อมกันอยู่
สุดยอดพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง โอ้ ลองมึงเด้อพี่น้องเลย <coughs> เพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังใจครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่พี่น้องครับจุ๊ดอกจอกครับทั้งขาว ทั้งดำพี่น้อง เอาคลิปนี้มาทำนี้ครับคลิปหน้ามาใหม่ครับพี่น้องโชคดีความสุขสวัสดีครับ
ดีจ้า
กิ้วฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง